ต้อยมาส่งอาหารแล้วครับได้แล้วครับกินได้เลยครับกินได้เลยครับสวัสดีครับกินเลยครับ
จ้า
อันนี้คือ ของเขาใช่ไหม
พิเศษเสื้อพี่สีชมพู อันนั้นของป้าของป้า
เจ๊ต้อยเอาเลยครับเจ๊ต้อยได้แล้วครับนี่นะครับเจ๊ต้อยได้แล้วครับ เจ๊ต้อยได้แล้วครับ
ขอบคุณจ้า
เอากินเลยครับนี่ครับมีถั่วงอกครับเอาเลยครับเอาเลยครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
จ้าจ้าจ้า
นี่ครับนี่ครับเจ๊ต้อยถอดแว่นก็ได้ครับถอดแว่นก็ได้ครับ
จ้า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 
โอ้โหเท่จังเลยครับกินได้เลยครับ กินเลยครับ วิธีการกินแบบนี้ครับเจ๊ต้อยครับคนให้เข้ากันนะครับ
จ้าจ้าจ้า
คนให้เข้ากันนะครับ นี่การกินก๋วยเตี๋ยวแบบเจ๊ต้อยนะครับอ้าปากครับแล้วก็เนี่ยครับเนี่ยกินแล้วกินเลยครับ
เย็น
กินเลยครับกินเลยครับกินเลยครับเขาตื่นมาแล้วครับ
เฮ้ยเท่
กินเลยครับกินเลยครับ
นี่ของหมอปลาอะไรของหมอปลาคะ
เนี่ย
ของหมอปลา
นี่เท่
เส้นเล็กหรือเส้นใหญ่คะ
เจ๊ต้อยกินเลยครับกินเลยครับ
ของพี่บะหมี่แห้ง อันนั้นของน้องเสื้อสี ไอ้เปื่อย
กินแล้วครับกินแล้วครับกินแล้วครับ
เส้นเล็ก
กินแล้วครับกินแล้วครับกินแล้วครับ
ไปสวดมนต์
โอเคเจ๊ต้อยไม่เอาผักนะโอเคเอาหัวกลับนะครับเอาผักตรงนี้
ผม เส้นเล็ก
เฮ้ย กินแล้วครับกินแล้วครับกินแล้วครับ นี่การกินก๋วยเตี๋ยวแบบใช้ตะเกียบเดียวครับ ไม่มีใครทำได้ครับประเทศไทยนอกจากเจ๊ต้อยครับ
ไม่ให้เราอย่างนี้นะ
นั่นแหละมันเขาใช้ตะเกียบเดียวร้านเนี้ย พอร้านอื่นก็มีสองตะเกียบแต่ร้านนี้เขาประหยัดต้นทุน แม่ค้าร้านนี้กินก๋วยเตี๋ยวตะเกียบเดียวนะครับเห็นไหมเขาบอกตะเกียบเดียวครับเอาเลยครับ กิน
ฮะ
เขาบอกว่า
กินเลยครับ
ต้นทุนป้าจะกินให้ได้ป่ะ
กินเลยครับกินเลยครับกินเร็วๆเจ๊จะกลับแล้ว
โอ้ชีวิตจริงเราไม่เป็นอย่างนี้เลยนะ
จะกลับแล้วกินเร็วๆอย่าพูดมากเจ๊
พระสงฆ์พูดกับเราอย่างหลายเรื่องเลย
เจ๊ของผมลวกกินไหม
แกกินตะเกียบได้แกใช้ตะเกียบกิน
ลวกกินนะจ๊ะ เจ๊ต้อยกินเร็วๆเจ๊ต้อย
ไปเร็วกลับแล้วเร็วเร็วไป
โอ้หนูก็ไม่ได้กินอย่างนี้ทำไมให้กินอย่างนี้
อะไรกินเร็วๆ
กินเหมือนกันหมดทุกคนก็กินเหมือนกันนะ
บ้านฉันไม่ได้อยู่บ้านใครเลยนะพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย ตำรวจมาคุยกันเยอะเลย
น้องอาร์มค่ะน้อง อันนี้หมูของน้องอาร์มเนื้อ
อามสั่งเพิ่มไปเลยอามเองอ่ะ ที่สั่งไปนี้อะไรกัน
น้องอาร์มสั่งข้าวมาน้องอาร์มอะไรลูกของน้องอาร์มเนื้อนะ
เอาเหมือนเดิมครับ
ของน้องอาร์มไม่ได้หมูนะของน้องอาร์มเนื้อนะอันนี้หมู หมูของใคร
อันนี้เนื้อเหรอ
จ้ะ
ของน้องอามสั่งน้ำตก
เจ๊
จ้า
เจ๊กินเส้นเล็กชมพูเหรอคะ
แล้วนี่แหละ
น้องอาร์มสั่งเพิ่มไปเลย
อร่อยไหม
ให้มันแล้วก็กิน
น้องอามเหมือนเดิมเลยลูกนะนะเป็นห่วงเจ๊เจ๊ทาน
เหมือนเดิมเลยนะ
จ้า
ให้อร่อยนะคะ
ดีกับเจ๊มากโอเคค่ะ
น้องบี ขอมือถือหน่อย
ไม่ต้องเล่นฟ้าสัญญาแล้วไม่ให้เล่นมือถือ เพราะเดี๋ยวเพื่อนแกโทรมา1 2 3อ่านข้อความเพื่อนไร้สาระอีกปัญหาเกิดตลอดไม่เอา
ของน้องอามไม่ใส่ถั่วงอกเราใส่ไหม ไม่ใส่ไม่ใส่ เอามือถือเล่นตอนกินข้าวเฉย
ไม่ต้องกินข้าวเลยไม่ให้เล่นแล้ว2 วันแล้วนะไม่ให้เล่นอ่ะพอแล้ว ไอ้พวกขี้ฟ้องไม่ให้แล้ว กูประสาทแดกมันมีอะไรมือถือมาส่งอะไรฟ้องกันนักหนา
ๆกินข้าวดูหนัง
ไม่ อร่อยไหม
ดีค่ะ
เออ
แกกินไหน
เร็ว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 ก็จะกลับแล้วเร็ว มามองหน้าอีก
อะไรอ่ะ
จะกลับแล้วกินช้าอยู่ได้ก็กินกันอิ่มแล้วเนี่ย
พูดจาอย่างนี้นะ
กินไวจังเลยต้อย
ก็คุยบ้าน
เร็วฟังกินเร็ว เอาเขาเก่งเนี่ยเราสามารถได้
เร็วเร็วนะเร็วเร็วเจ๊ต้อย
ไม่ต้องมาเรียก
<laughs> เขาจะรีบกลับไงเขาเรียกอ่ะ กลัวตกรถ
ที เราไม่ใช่อย่างนี้เลยนะตำรวจมาพูดกันเยอะมากเลย พระสงฆ์
พูดว่าอะไร
ถือปืนทุกคนเลย เอาเรื่อง
เจ๊ต้อยอิ่มยัง
ไม่ต้องมาถาม ยังเล่า
จะกลับแล้วนะ
บอกเขามาด้วย
เราเป็นคนอย่างนี้เหรอเดี๋ยวพระสงฆ์พูด
เจ๊ต้อยอิ่มยัง
พระสงฆ์พูดกับตำรวจเยอะ
เจ๊ต้อยอิ่มหรือยัง
ถามทำไม
จะกลับแล้วไง
กลับก็กลับ
ป่ะเฮ้ยกลับขึ้นรถ ขึ้นรถ
โอ้ย เรา
ก็อิ่มหรือยังก็บอกมาดิ
ยังไม่เอ็ม
อะไรจะให้ขึ้นรถทำไมวะงงเลย
แล้วคุณจะขึ้นทำไมล่ะ
เดี๋ยวดิ เจ๊ทำไมใช้ตะเกียบอันเดียววะ
ฮะ
ตะเกียบนี่อันทำไมเจ๊ใช้ตะเกียบอันเดียววะ เฮ้ยตะเกียบใช้สองอันดิ
โอ้ยมันเดินล่อเรานะ
ก็ตะเกียบก๋วยเตี๋ยวก็ใช้สองอันทำไมเจ๊ใช้อันเดียวล่ะ
บ้านเราจะต้องคุยกับตำรวจเยอะเลย
แล้วทำไมไม่ใช้ช้อนน่ะ อะไรของเจ๊แกวะ เนี่ยโอ้โห ก๋วยเตี๋ยวก็ใช้ตะเกียบสองอันเจ๊อย่าแสดง
ก็นี่ไงตะเกียบเนี่ย
เมื่อกี้เจ๊ใช้อันเดียวทำไมล่ะ
แล้วมาพูดอะไรกับเราล่ะ
มันก็ช้า
เดี๋ยวนะ ตำรวจที่บ้านเราหลายคนมานั่งคุย
อะไรของเจ๊ว่ากินก๋วยเตี๋ยวใช้ตะเกียบอันเดียว
เขาใส่หน้ากันที่
ไม่ใช่ตะเกียบก็ใช้สองอันอ่ะอันเดียวก็ได้อ่ะไม่ถนัดใช้อันเดียวก็ได้
ถือปืนมาด้วย นี่ไงก็ใช้อยู่เนี่ย โอ้ยคนอื่นเขา
เมื่อกี้ เก็บใช้อันเดียวพอใช้อันเดียวพอเปลือง
เรียบร้อยกันไม่ต้องพูดนะ
ประหยัดให้แม่ค้าล้างอันเดียวไง ช้อนไม่ต้องใช้ยกซดเลย
ไม่ต้องมายืนเลิกกับเราอย่างนี้นะ
ยกซดเลยยกซดเลย
ตำรวจเขาจะถือปืนยิงกันอะ
ฮะ กินให้อร่อยนะ โอเค โอเคมี อันนี้คือ
ว่าไปกินเลยก็ได้
อันนี้คือ
อืม
ไม่เดี๋ยวกลางแล้วกลางไปแล้ว
โอ้
คำใหญ่มาก
กินเต็ม
ป้าค่อยๆเคี้ยวหมูนะ
แล้วผ่าน
หมูติดคอนะ
ทำไมมองเรากันอย่างนี้นะจะไปคุยกับตำรวจหมดเลย
4 ทุ่มครึ่ง
ป้า
4 ทุ่มครึ่ง
รัตนากินไอโชคไปแล้ว
นะ
ตามไม่กลาง
มีโชคไปแล้ว
กับไทยกับ
โย
กองปากกระป๋องต้อง
รัตนาล่อโชคนะ
อมรินทร์
ได้ กินอะไรอ่ะ
พูดกันอย่างนี้นะบ้านเราตระกูลดีนะตำรวจมานั่งกันเยอะเลยเพื่อนพี่โนด ถือปืนใสเราเห็นเลย พระสงฆ์สั่งเขาบอกพระสงฆ์สั่ง
บ้านป้าอยู่ที่ไหนนะโคราช ก๋วยเตี๋ยวบ้านป้าใส่อะไรบ้างแบบเครื่องเติมอะไรเงี้ย
ธรรมดาเหมือนกรุงเทพ
พริกน้ำส้มน้ำตาลทรายน้ำปลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ก๋วยเตี๋ยวเพชรบุรีอ่ะเขาชอบใส่นี่
อืมอืม ซอส
ซอส
อืม ก็แปลกอ่ะไม่เคยกิน ไม่เคยกิน
แต่หนูเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใส่ทำไมเขาถึงใส่
ต้องถามเจ้าของร้าน
เกิดมาก็เห็นแล้ว
ใช่ ก็ป้ามาอยู่เนี่ยเพิ่งรู้ไง
ถามพี่
อืม
ถามพี่ข้างหลัง
นะ
ถามพี่ หนูอยากรู้เหมือนกัน
อืม เขากำลังจดนี่อยู่อ่ะ
ฮะ
อืม น้องจ๋าน้องจ๋าขอแป๊บนึง ทาง FC ก็สงสัยว่าทำไมทางเพชรบุรีน่ะก๋วยเตี๋ยวเขาต้องใส่ซอสเพราะอะไรเขาอยากรู้เนี่ย FC ตอบให้หาตั้งใจดิ
เพราะว่าตั้งแต่เกิดมา
เนาะ
ทำไมก๋วยเตี๋ยวเพชรบุรีถึงต้องใส่ซอสพริก
มีอยู่แล้วอ๋อ
อร่อยอ่ะ
คือ FC เขาสงสัยไง ถามทุกครั้ง
ไม่เพชรบุรีแต่เพราะพริกอยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวเพชรบุรีอ่ะ
ใช่
อ่าเรื่องงง
มีมาอยู่แล้วอ่ะ
เหรอ
ก็เหมือนราดหน้าใส่ซอสที่ชลบุรี
เหรอ
เหมือนน้ำขนมครกใส่น้ำตาลทราย
อ่า เออ
ที่อื่นอ่ะ
เขาบอกว่าที่เพชรเขาใส่มาอยู่แล้วนะเพราะ
ไม่ได้
ว่าอะไรนะ
เออป้ามาก๋วยเตี๋ยวทำ
เดี๋ยวจะมานะแป๊บ
เนี่ย
อะไรนะ
เขาถามว่าก๋วยเตี๋ยวเมืองเพชรทำไมต้องมีซอสใส่ซอสเพื่ออะไร
เพื่อความเข้มข้น
ความเข้มข้นเพื่อความเข้มข้นนะคะแต่เราก็ไม่เคยเห็นเพิ่งมาเห็นที่นี่แหละที่เพชรนี่แหละนะ
แต่เกิดมาพ่อเขาก็ใส่มาแล้ว ทำตาม เจ๊กินอร่อยไหมคะ
อย่างน้องบีเขาบอกเกิดมาเขาก็เห็นซอสพริกแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หายข้องใจเนาะ
จ้ะ
ได้หายข้องใจใช่ไหมคะโอเคแล้วนะรู้แล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะคนไหนสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นคนเดิมสมัครเรื่องจริงกว่าเมื่อเริ่มลูกเองสามารถกดลดสติ๊กเกอร์ได้อีกมาจีอย่าเกิน3ตัวเนาะ1
จ้ะ
2พออย่า3 4 5อย่ากดรวมนะจ๊ะ
ฮะ
เดี๋ยวโดนปิดกั้นช่องเนาะเดี๋ยวเราขอลงคลิปแค่นี้แล้วรอ
มีน้ำผึ้งด้วย
รอ
ติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ
ให้ป้ายาใส่
บ๊ายบาย
ตาม
ตีด้านตี
มา
บ๊ายบาย
เอา
หมดจะไหนเหรอ